คุณจำเรอัลมาดริดยุคกาลาติกอสได้ไหมครับ Ronaldo ซีดาน โรเบโต คาร์ลอส เดวิด แบ็คแฮม ไมเคิล โอเว่น และอีกมากมายเลยครับ ดูเหมือนว่าสิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นกับแมนซิตี้ครับ พวกเขามีเควิน เดบรอย พวกเขามีรูเบน ดิอาส และพวกเขากำลังจะมีแฮร์รี่ เคน และแจ็ค กรีลิช มาดูกันว่าการสร้างกาลาติกอสยุคใหม่ของเป๊ป กวาร์ดิโอลามีโอกาสเป็นไปได้มากแค่ไหน และสาเหตุอะไรเขาถึงต้องการจะทำแบบนั้น หาคำตอบกันในเกมเองละเลงข่าวครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่มีเงินถุงเงินถังอยู่แล้ว แล้วก็เสริมทีมแบบจัดหนักจัดเต็มเนี่ยก็ทำมาแทบทุกฤดูกาลแล้วแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการสร้างทีมโดยใช้เม็ดเงินที่ดึงเอาซูเปอร์สตาร์มาอยู่กับทีมเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ นี่คือสิ่งที่เราจะเชื่อมโยงไปถึงคำว่ากาลาติกอสในยุคของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่มันไม่ใช่กาลาติกอสแบบรวมดาวเด่นทั่วโลกอะไรแบบนั้นนะครับ แต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นการรวมเอาซูเปอร์สตาร์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอยู่ที่ทีมทีมเดียวอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ คนอาจสงสัยเพราะเวลาเรามองดู squad depth ของแมนซิตี้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันแทบจะล้นทีมแล้ว แล้วก็มีตัวให้สลับสับเปลี่ยนเยอะมาก ยกเว้นตำแหน่งเดียวครับ คือตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ที่ไงก็ต้องเสริมจริงๆ เขาเสียหัวหอกตัวเก่งอย่างกูนโกโร่ไปนะครับ ถ้าไม่เสริมคงไม่ได้แน่ๆ และช่วงก่อนหน้านี้นะครับ สื่อจับตาและจับจ้องไปที่แฮร์รี่เคนครับ รวมถึงมีการพูดถึง playmaker คนเก่งของอาร์เซนวิลล่าอย่างแจ็คกริลิชด้วยครับทำไมเขาถึงต้องการแจ็คกริลิชเข้ามาสู่ทีมครับ วันนี้เราจะลองมาวิเคราะห์เจาะกันหน่อยว่าเป๊ปยังอยากได้แข้งระดับ top class ถึง สอง คนไปทำไมในซัมเมอร์เดียว ทีมที่มีอยู่ไม่ดีพอเหรอ หรือว่านี่คือการสร้างยุคใหม่กาลาติกอสในการรวมเอาซูเปอร์สตาร์มาอยู่ที่แมนซิตี้วงเล็บนะครับซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกมันเป็นการสร้างในแบบฉบับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เรื่องแรกครับส่องดู squad depth กันหน่อยครับของซิตี้ไล่รายชื่อนักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงที่เป็นไปได้ของซิตี้เนี่ยนะครับมันก็ยังแข็งแกร่งมากๆ เริ่มตั้งแต่การมีแนวรับสุดแกร่งอย่างรูเบน ดิอาส จอห์น สโตน เอเมริก ลาปอร์ตนะครับแนวรุกคุณมีเควิน เดบรอย ฟิล โฟเดน ริยาด มาเรส แล้วก็คนอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย ระบบการเล่นที่เป๊ปใช้เป็นหลักเนี่ยนะฮะก็อย่างที่เรารู้กันคือเล่นในระบบ สี่ สาม สาม แบบสามเหลี่ยมหัวคว่ำก็คือตรงกลางเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ หนึ่ง ตัว และตัวกลาง สอง คนจะเล่นเป็นเชิง playmaker นะครับเน้นการโจมตีในพื้นที่ half space ซึ่งระบบนี้เนี่ยจุดอ่อนมันคือการเชื่อมเกมจากแผงมิดฟิลด์ไปสู่ด้านหน้า เพราะว่ามันจะมี gap มี space ที่ว่างระหว่างกองหน้าตัวเป้ากับมิดฟิลด์ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นการมีกองหน้าที่มีการเคลื่อนที่ชาญฉลาด แล้วก็ทำได้หลากหลายเล่นได้ทั้งเก็บบอลพักบอลเลี้ยงชงให้เพื่อนเนี่ยมันจะเป็นสิ่งจำเป็นกับแผนนี้มากๆครับทำให้เราเห็นว่าการมีกุนอเกโรอยู่กับทีม มันมีประโยชน์ขนาดไหนกับซิตี้และในขณะเดียวกันเมื่อไม่มีกุนอเกโร เป๊ปก็เลือกเอาฟิลโฟเดนไปเล่นตรงนั้น แล้วลงมาเชื่อมเกมได้ เหมือนกับว่าแผนของเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องการกองหน้าที่ลงมามีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอดเวลานะครับ คือสามารถลงไปเชื่อมเกมรุกได้ เล่นเป็นตัวพักบอลก็ได้ เคลื่อนที่ได้อย่างชาญฉลาด นี่คือนิยามของกองหน้าในสไตล์ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาโอเคครับซิตี้ตอนนี้มีแล้วนั่นคือฟิลโฟเดนที่สามารถทำได้ แต่ในโลกฟุตบอลปัจจุบันคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้ระบบการเล่นมันหมุนเวียนไปมากขนาดไหน ถ้าคุณต้องการมิติในเกมรุกที่มากขึ้น คุณก็จำเป็นจะต้องมีกองหน้าตัวเป้าครับกองหน้าตัวเป้าของซิตี้ตอนนี้ที่มีเนี่ยมีเพียงแค่กาเบรียล เฆซุสคนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งไม่น่าจะฝากผีฝากไข้ได้สักเท่าไหร่นักตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีที่เฆซุสอยู่กับแมนซิตี้เนี่ยนะครับยังไม่มีฤดูกาลไหนที่เจ้าตัวจะยิงประตูได้เกิน ยี่สิบ ประตูขึ้นไปในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับฤดูกาลที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสี่ นัด ยิงไป สิบสี่ กับ แปด แอสซิสต์ครับพอเป็นแบบนี้ไม่แปลกเลยครับกับการที่พวกเขาเสียกุนอเกโรไปแล้วเหลือเคซุสให้ใช้งานเพียงคนเดียว มันไม่เพียงพอต่อความต้องการของเป๊ปแน่ๆทำให้พวกเขาเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับศูนย์หน้า number one ของอังกฤษครับนี่คือกองหน้าแห่งยุคสมัยของอังกฤษแฮร์รี่เคนครับผมเองเชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลามีความจริงจังในดีลนี้มากๆเพราะว่าเคนเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ในหลายด้านนะครับหนึ่งเลยครับคือเคนไม่ต้องปรับตัวมากนักเพราะว่าก็เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วรวมถึงการมาประสานงานกับนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสได้อย่างเดบรอยเนี่ยน่าจะดึงศักยภาพของเคนออกมาได้ดีกว่าเดิมแน่นอนอายุอานาม ยี่สิบแปด ปีมันยังไม่เยอะจนเกินไปนี่คือนี่คือหนึ่งในช่วงอายุที่มันพีคที่สุดของการเป็นนักฟุตบอลเลยครับแต่ไม่มี trophy แชมป์มันเหมือนกับเครื่องการันตีความสำเร็จในครั้งหนึ่งในอาชีพการค้าแข่งฟุตบอลของนักเตะทุกคนเนี่ยต้องอยากได้และซิตี้มอบสิ่งนั้นให้เคนได้แน่นอนนะครับแนวทางของซิตี้ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างลงตัวมากๆรวมถึงเคนเองเนี่ยความต้องการทั้งหมดการเติบโตมากขึ้นถ้วยแชมป์ความสำเร็จที่รออยู่มันลงตัวเหมาะเจาะครับนอกจากความคมในการยิงประตูที่เคนมีแล้วเนี่ยนะครับมันก็ยังเชื่อมโยงไปสิ่งที่ผมพูดก่อนหน้านี้ได้ว่าเคนเป็นกองหน้าที่สามารถเล่นได้หลากหลายมากครับลงมาเก็บบอลชงให้เพื่อนก็ได้สร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนเองก็ได้เลี้ยงเองยิงเองก็ได้ครับแล้วก็เห็นได้จากฤดูกาลล่าสุดในลีกเนี่ยยิงไป ยี่สิบสาม ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์ดังนั้นเนี่ยถ้าเป๊ปต้องการกองหน้าที่ทำหลายหน้าที่มากผมว่าเคนตอบโจทย์สุดๆเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหามีอย่างเดียวเลยครับก็คือต้นสังกัดของเคนอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับสเปอร์ดูจะไม่อยากเสียศูนย์หน้ารายนี้ออกมาจากทีมแน่นอนแหละครับไปให้ทีมคู่แข่งในลีกเดียวกันน่ะถ้าคุณอยากขายคุณอาจจะอยากขายเคนไปในราคาที่สูงมากแต่ไปอยู่ลีกอื่นเพื่อไม่ให้เป็นหอกข้างแคร่ทิ่มแทงตัวเองในภายหลังแต่ผมว่าสเปอร์เองก็อยู่ในจุดที่เลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าถามว่าเคนทำประโยชน์ให้กับสเปอร์มากมายขนาดไหนผมว่าแฟนท็อตแนมฮอสเปอร์รู้ดีและถ้าถามว่าถ้าเคนบอกว่าต้องการที่จะเติบโตมากขึ้นผมว่าแฟนท็อตแนมฮอสเปอร์ก็อาจจะใจกว้างมากพอที่จะยอมปล่อยให้เคนเดินทางตามความฝันของเขาต่อไปเพราะเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างกับสโมสรไปหมดแล้วพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศสุดท้ายล้มเหลวมัน มันถึงเวลาแล้วที่ที่เคนจะต้องออกไปเติบโตนะครับแต่นั่นแหละครับสโมสรเองเนี่ยน่าจะไม่อยากเสียแล้วก็นูโน่เนี่ยซึ่งเป็นโค้ชคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยนะครับก็ออกมาพูดเลยแบบชัดเจนว่าตอนนี้ผมวางแผนการทำงานโดยที่มีเคนอยู่ในแผนการทำงานของผมไปเรียบร้อยรอเคนกลับมาจากการพักผ่อนแล้วก็เราจะเริ่มสารงานกันต่อทันทีจูนกันให้ติดแล้วก็ไปต่อกับทีมนี่คือสิ่งที่นูโน่บอกมันเลยยังเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆครับว่าสุดท้ายแล้วจนปิดตลาดนักเตะอนาคตของแฮร์รี่เคนจะเป็นยังไงต่อไปหนึ่งทีมอยากได้มากตัวนักเตะเองเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเองก็มีแรงผลักดันที่จะอยากจะย้ายมาอยู่กับซิตี้แต่สโมสรต้นสังกัดไม่อยากขายเขาออกไปความต้องการไม่ตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะต้องมีเรื่องอื่นที่ทำให้ความต้องการตรงกันได้มากขึ้นเรื่องนั้นก็คือเงินครับก้อนแรกที่ซิตี้เสนอไปเนี่ยคือหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับแต่ว่าก็ถูกปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยนี่คือการบอกเล่าของสื่อนะสื่อคาดการณ์ว่าความต้องการของสเปอร์เป็นตัวเลขสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ครับมันเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับถ้าเทียบกับยุคและสถานการณ์ปัจจุบันแต่ในใจลึกๆนะครับเชื่อว่ามันจะไม่จบที่ราคานี้มันอาจจะมากกว่าเดิมนิดหน่อยครับแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นะครับเพราะถ้าคุณมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยคุณอาจจะอยากเอาไปลองเสี่ยงกับเอริง เบราท์ฮาแลนด์ที่ดอร์ทมุนด์บอกว่าให้ตายยังไงก็ไม่ขายแต่ถ้าอีกหนึ่งซีซั่นฮาแลนด์เล่นไปค่าฉีกเจ็ดสิบห้าล้านเท่านั้นนะคุณจ่ายตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบได้เอริง เบราท์ฮาแลนด์ดอร์ทมุนด์จะไม่เอาแล้วจะเลือกไปเอาเงินเจ็ดสิบห้าล้านค่าฉีกเหรอผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขตรงนี้คงเป็นเรื่องในโต๊ะเจรจาแล้วครับว่าซิตี้กับสเปอร์จะเจรจาค่าตัวของเคนกันอยู่ในรูปแบบไหนการจ่ายเงินแบบไหนแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าเรามองกันด้วยเหตุผลเรื่องฟุตบอลเราเข้าใจได้เรื่องของแฟนๆท็อตแนมฮอสเปอร์และเรื่องของตัวทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แต่เราก็เข้าใจแมนซิตี้และเข้าใจแฮร์รี่เคนเช่นเดียวกันเพื่อนๆคิดว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงได้ไหมลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วคิดว่าราคามันจะจบที่เท่าไหร่ลองคอมเมนต์เข้ามาครับทั้งหมดที่ผมเล่ามามันคือเหตุผลที่ทำให้ซิตี้และเป๊ปต้องเสริมเคนในตำแหน่งหน้าเป้านะครับอันนี้ไม่แปลกเลยเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่ซื้อมาแทนที่การขาดหายไปของกุนอเกโรอยู่แล้วแต่ว่าในรายของแจ็คกริลิชนี่สิครับทำไมถึงมีข่าวว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาหรือว่าแมนซิตี้อยากจะซื้อแนวรุกคนนี้เข้าไปสู่ทีมทั้งๆที่ตำแหน่งการเล่นของกริลิชก็มีเควินเดบรอยอยู่แล้วคุณก็มีฟิลโฟเดนอยู่แล้วนึกออกไหมฮะพอเราเห็นภาพจาก squad depth ที่ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าทุกตำแหน่งมีตัวสำรองทดแทนหมดเลยเหมือนเป็นนักเตะชุด A ชุด B ยกเว้นคนเดียวเลยคืออิลคายกุนโดกันเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพมานะครับว่าภาพมันเป็นยังไงบ้างกับเรื่องของ squad depth นะครับก็คุณก็จะเห็นตามนี้เลยครับโอเคว่าในตำแหน่งนั้นเนี่ยอาจจะสลับโฟเดนลงมาเล่นก็ได้นะครับหรือว่าขยับเบรนาโดมาช่วยก็ได้แต่ว่าการสร้างสมดุลให้ทีมในทุกตำแหน่งมันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับที่คุณจะต้องทำหากคุณจะคว้าแชมป์ทุกรายการที่ลงเล่นการ rotation ทีมเป็นสิ่งสำคัญมากครับเผื่อในกรณีที่นักเตะมีอาการบาดเจ็บตำแหน่งการเล่นของอิลคายกุนโดกันในระบบ สี่ สาม สาม เนี่ยเป๊ปมักใช้มิดฟิลด์ในตำแหน่งนี้เติมเกมสูงครับมีส่วนร่วมกับเกมรุกมากกว่าปกติดังนั้นต้องใช้ผู้เล่นที่มีทักษะความสามารถเฉพาะตัวสูงมากแล้วก็สามารถเล่นในพื้นที่แคบๆได้ดีครับโจมตีพื้นที่ half space ได้ไม่ใช่แค่กองกลางทั่วๆไปเลยครับพูดง่ายๆครับมันก็จะกึ่งๆมิดฟิลด์ตัวรุกเลยนั่นแหละแล้วก็บทบาทการเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับพอสมควรครับซึ่งกริลิชตอบโจทย์ตรงนี้ลงเต็มคนอาจจะค้านว่าเฮ้ยพี่กุนโดกันก่อนหน้านี้เล่นตัวต่ำลงมาไปดูซีซั่นนี้ครับทำไมอิลคายกุนโดกันถึงยิงประตูถล่มถล่มถล่มเพราะมีโรดี้ยืนอยู่ตรงกลางไงครับแล้วอิลคายกุนโดกันขยับขึ้นมาเล่นให้สูงขึ้นนั่นคือตำแหน่งที่เรามองว่ากริลิชเข้ามาที่นี่จะต้องเล่นตรงนี้แน่ๆเพราะเพอกริลิชเนี่ย สามารถถอยมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ในตำแหน่งเดียวกันกับเดบรอยหรือว่ากุนโดกันได้อยู่แล้วครับหรือว่าในยามที่ผู้เล่นริมเส้นมีปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยกรีลิชก็สามารถไปเล่นเป็นปีกได้ครับแล้วเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยเราลองเอาสถิติมาเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าเดบรอยจะโดนอาการบาดเจ็บเข้าเล่นงานไปบ้างแต่ว่าในลีกเนี่ยลงมาทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดทำได้ หก ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ในขณะที่กรีลิชเองเนี่ยนะครับก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกันแล้วก็รวมถึงมีเรื่องของโควิดอะไรพวกนี้ด้วยในลีกลงมาทั้งหมด ยี่สิบหก นัดครับทำไป หก ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์จะเห็นว่าตัวเลขนี้เนี่ยคือแทบจะเท่าๆกับเดบรอยเลยแสดงว่าคุณภาพฝีเท้าในการมีส่วนร่วมกับเกมรุกเนี่ยไว้ใจได้แน่นอนครับที่สำคัญคุณอย่าลืมว่า สิบสอง แอสซิสต์ของกรีลิชเนี่ยมาในสภาพแวดล้อมที่เพื่อนร่วมทีมไม่ได้โดดเด่นเหมือนกับเพื่อนร่วมทีมของเดบรอยนะครับที่นั่นไม่ใช่แมนซิตี้ครับที่นั่นคืออาร์เซนวิลล่าถ้าเขามีเพื่อนร่วมทีมที่ support ได้มากขึ้นอย่างที่ซิตี้เนี่ยกรีลิชอาจจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกว่านี้ด้วยซ้ำนี่คือข้อสมมุตินะครับเขาว่ากันว่าค่าตัวกรีลิชจะอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์ครับนั่นเป็นตัวเลขที่วิลล่าต้องการ มันเป็นตัวเลขที่น่ากังวลนะครับ เพราะว่าการที่คุณจะทุ่มระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์สองคนพร้อมกันในตลาดเดียว มันเป็นอะไรที่บ้าคลั่งมาก คุณพูดถึงเชลซีในการทุ่ม สองร้อย ล้านปอนด์ในซีซั่นที่แล้ว แต่เชลซีทุ่ม สองร้อย ล้านปอนด์ได้หลายคนนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าซิตี้จะทุ่มรอบนี้ได้แค่ สองคนเนี่ยมันคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้เห็นกันบ่อยๆกับการทุ่มเงินระดับ สองร้อย ล้านปอนด์ในหนึ่งตลาดซัมเมอร์เนี่ยนะครับ มันแบบว้าว มันบ้าคลั่งมาก แต่ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่ซิตี้ทำไม่ได้ ปัญหาอย่างเดียวคือจะโดน financial fair play หรือเปล่า ก็คือจะโดนแบบว่าใช้เงินเกินหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็อันนี้คือเหตุผลข้อแรกครับ เราคงต้องไปดูเหตุผลในข้อที่ สอง กันต่อครับ เหตุผลในข้อที่ สอง ครับ ผมว่าซิตี้เองต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก ๆ แล้วเป้าหมายของพวกเขาตอนนี้มันโฟกัสไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ มีโอกาสเกือบจะทำได้อยู่แล้วนะครับ ในซีซั่นที่ผ่านมา แต่ก็ต้องอกหักพ่ายแพ้ให้กับสิงโตน้ำเงินครามเชลซี มันเป็นสาเหตุที่เป๊ปอาจจะอยากจัดหนักจัดเต็มกว่านี้ เพื่อการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ คือเขากวาดมาแล้วทุกแชมป์นะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาเนี่ยพรีเมียร์ลีกสามสมัยเอฟเอคัพหนึ่งสมัยลีกคัพสี่สมัยคอมมูนิตี้ชิลด์สองสมัย เหลือแค่อย่างเดียวที่เขาทำไม่ได้ครับคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นถ้วยเดียวที่เป๊ปยังตามหาอยู่ตลอดระยะเวลา ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมา แต่การพลาดแชมป์ถ้วยบิ๊กเอียไปเพียงปลายนิ้ว ผมว่ามันส่งเอฟเฟกต์พอสมควรนะครับ มันเป็นแผลในใจที่เป๊ปอยากจะเอายางลบมาลบออกไป และถ้าเรามองเรื่องของความสำเร็จเป็นตัวตั้ง การที่คุณไม่สามารถคว้าถ้วยบิ๊กเอียได้ นั่นหมายความว่าคุณยังต้องปรุงแต่งทีมต่อไปเรื่อยๆครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าทีมของเป๊ปดีแล้ว มันอาจจะยังไม่ดีพอเป็นแชมป์ยุโรปหรือเปล่า มันเลยทำให้สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังเกิดช่องว่างที่เราตามหากันอยู่ว่าแมนซิตี้ควรจะเสริมอะไร และอาจจะเป็น สอง คนนี้ที่เป็น choice ที่เด้งขึ้นมาในซัมเมอร์นี้ครับฟาร์นันดินโญ่เองก็อายุเยอะแล้วเดบรอยเองก็ก็นั่นแหละครับมันมันมันนักเตะทุกคนเนี่ยที่เป็นแกนหลักเหมือนจะใกล้จะเลยจุด peak ของตัวเองแล้ว คุณต้องเสริมเลือดใหม่เข้ามา และให้ตัวเก่าๆประคับประคองกับทีมอยู่ต่อไป ซึ่งมันก็ไม่มีเหตุผลอื่นนะครับที่เราจะทำความเข้าใจไม่ได้ว่าทำไมเป๊ปถึงอยากได้ มันไม่ใช่การผ่าตัดทีมแบบชุดใหญ่นะครับ คือถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปในซีซั่นหน้าเนี่ยมันไม่ส่งผลต่อทีมแน่ๆ ถ้าคุณไม่เสริมอะไรเข้ามาเลยนะครับ ในแง่ไม่ดีเนี่ยอย่างแรกเลยคือคุณเล่นแต่กับผู้เล่นเดิมๆหน้าเดิมๆสไตล์เดิมๆคู่ต่อสู้ก็จะเริ่มจับทางได้ แล้วก็เริ่มจะรู้ว่าควรจะรับมือยังไงกับซิตี้ถึงแม้ว่าแท็กติกของเป๊ปจะมีการปรับเปลี่ยนไปบ้าง แต่ว่าพื้นฐานการเล่นของนักเตะก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ คุณต้องการสิ่งใหม่ แต่ถ้าคุณยังใช้อะไรแบบเดิมๆ มันก็อาจจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมๆ คุณจำเป็นต้องดึงเอาอะไรใหม่ๆ เข้ามาสู่ทีม เพื่อเพิ่มเคมีใหม่ๆ เพื่อเพิ่มโอกาสให้มากขึ้น ผมคิดว่านี่จะเป็น choice หนึ่งที่ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาตัดสินใจเรื่องนี้แบบถี่ถ้วนว่าควรจะเสริมทีม แง่ของแท็กติกเองก็จะยืดหยุ่นได้มากขึ้นครับ ถ้าคุณมีทั้งกรีลิชและก็เคน คุณมีวัตถุดิบให้เชฟอย่างเป๊ปเลือกมากขึ้น รวมถึงในแง่ของสไตล์การเล่นของนักเตะที่หลากหลายเนี่ยกรีลิชเองเนี่ยก็เล่นมาอีกแบบหนึ่งกับวิลล่าแล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่ง เคนเองก็เรียนรู้ระบบการเล่นมาหลากหลายที่สเปอร์นะครับจากกองหน้าจอมถล่มประตู แต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาล่าสุดกลายเป็นว่าเป็นกองหน้าที่มีจุดเด่นในเรื่องของการแอสซิสต์ให้เพื่อนซะอย่างนั้นมันเลยทำให้ผมคิดว่าเคนเองกับกรีลิชเองก็มีเคมีที่ดีที่จะเข้ากับซิตี้ได้ เป็นการอุดช่องโหว่ที่ผมพูดไปตั้งแต่ข้อที่หนึ่งทั้งหมดเลย ผมคิดว่าถ้าได้ทั้งสองคนเข้ามา น่าจะเป็นการประกาศศักดาแบบชัดเจนว่านี่คือยุคที่แมนซิตี้จะครองพรีเมียร์ลีกไปอีกยาวๆ สามถึงสี่ ปีเป็นอย่างน้อย และแน่นอนนี่คือชุดที่แมนซิตี้ตั้งเป้าไว้ว่าจะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้คิดไม่ออกเหมือนกันครับว่าผลลัพธ์จะเป็นแบบไหน เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ คิดว่าบทสรุปสุดท้ายแล้วทั้งแฮร์รี่เคนและแจ็คกรีลิชจะได้ย้ายมาร่วมทีมแมนซิตี้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ นี่คือเกมเองละเลงข่าวในวันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามทุกๆคอนเทนต์ของขอบสนามต่อไปนะครับ เกมเองละเลงข่าวเนี่ยเจอกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ แล้วก็เวลาประมาณสักห้าโมงเย็นเจอกันแน่นอน ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เกมเอง เกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
อร่อยติดขอบ ชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ